เราเราซ้อมแล้วก็ตั้งใจที่จะถ่ายทำแต่วันแรกเรามีปัญหาคือมีคนตรวจพบเชื้อผู้ติดโควิดนะฮะในระหว่างถ่ายทำก็เลยจำเป็นที่จะต้องยกเลิกกองฉับพลัน ก็ก็ไม่ได้ถ่ายแล้วก็เว้นไปอีกสามเดือนก็มาทวนท่ารำใหม่ แล้วก็ถ่ายถ่ายวันนั้นก็ถ่ายจนตีสอง แล้วก็ รู้ว่าต่างๆกับดาวไม่ไหวละคือเขาเขาก็พยายามรำยังแบบตั้งใจทำอยู่แต่เรารู้ว่ามันแววตาความรู้สึกที่เราเคยเห็นตอนซ้อมมันมันไม่มีอยู่แล้ว มันเป็นความเหนื่อยล้าแล้วเราก็เลยแบบโอเคงั้นเราเราพอแค่นี้ แล้วก็ งบประมาณหมดละเราก็โอเคงั้นเราขอสตูดิโอคิดบวกสิบขอครูเอ็มครูอ่านว่าช่วยแต่งตัวให้หน่อยเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็น Black Box Theater นะฮะก็คือว่าเป็น เป็นฉากฉากดำแล้วก็ lighting เฉพาะตัวตัวแสดงแล้วก็ถ่ายประมาณสัก ห้าหก take นะครับผม แล้วเราก็ก็ได้ take ที่ที่ดีที่สุดซึ่งก็เป็น take ที่ดาวกับ ต่างๆชอบที่สุดนะครับการตัดต่อก็ ก็ตัดไม่ออกอยู่หลายอาทิตย์นะจนกระทั่งสุดท้ายต้องต้องต้องเริ่มส่งงานแล้วแล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมันดนตรีที่ใช้มัน มันอาจจะคนดูอาจจะรู้สึกว่ามันไม่พาไม่เราเคลิบเคลิ้มหลุดเข้าไปใน ในตัวละครในภาวะของตัวละครทั้งสองตัวนี้ เราก็เลยเอ๊ะถ้าเกิดเราวางเป็นเป็น music score แทนจะเป็นยังไงก็เลยลองจับวางใน music score ดูปรากฏว่า เออมันมันมันได้ผลมันทำงานแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็แยกเป็นสองส่วนในส่วนแรกที่เป็นดนตรีคลาสสิกไทยเนี่ยดนตรีไทยโบราณเนี่ยเราก็เอาไว้ในช่วงแรกนะฮะแล้วก็พอพอตัดมาเป็นความรู้สึกนึกคิดของสนมมาลาที่มองเห็นการแสดงตรงนั้นหลังจากที่ไฟดับเราก็ตัดเข้า Black Box Theater ซึ่งมันจะมีความที่มันเป็นองค์ประกอบศิลป์แบบ contemporary ร่วมสมัยก็เหมือนกับเราก็บูชาครูและในขณะเดียวกันเราก็นำเสนออีกแง่มุมหนึ่งนะฮะที่เป็นต่อยอดขึ้นมาโดยที่ไม่ปนกันแล้วก็โดยที่เคารพซึ่งกันและกันที่สำคัญก็คือว่าคิดว่าคนดูที่ประทับใจฉากนี้คือคนดูจะรู้สึกวาบหวิวเหมือนกับได้ชมฉาก ฉาก love scene ก็ก็แน่นอนว่ามันคือฉากอัศจรรย์ ก็จริงๆแล้วในสังคมไทยเองเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่สวยงามนะฮะอย่างอย่างขอยกตัวอย่างง่ายๆว่าจิตรกรรมฝาผนัง ตามวัดเนี่ยก็มีฉากเหล่านี้ อยู่เรื่อยๆ ในในอดีตเราไม่ได้มองเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ แต่ว่าเพศสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ มันมันอยู่กับวิถีของ Southeast Asia มาโดยตลอดเพียงแต่ว่าในในการปรับเปลี่ยนเพื่อจะเป็นสากลกับโลกภายนอกเรื่องของจารีตเรื่องของ Victorian Value เข้ามาในสังคมไทยทีหลัง เราก็เลยผลักดันตรงนี้ออกไป นะฮะแล้วก็เราก็มีปมเกี่ยวกับ เราก็เริ่มมองเห็นเรื่องเรื่องเซ็กเป็นเรื่องที่ไม่สวยงามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องของการที่อยู่ที่ว่าเราจะ present ออกมายังไงซึ่งเราก็ตั้งใจว่าเราจะ present ให้มันสวยงามแล้วก็โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องโป๊เปลือยหรือมีอะไรที่ไปมากกว่านั้น ก็ ก็ก็ดีใจที่คนดูรู้สึกรู้สึกร่วมไปกับเรา